สวัสดีครับ ไร่ตระกูลปรีเลี่ยมครับ แปลงหญ้าคือเก่าแล้วครับมื้อนี้ตอนเย็นๆครับผม หลังจาก ที่เอารถไถนาเดินตาม มอบ ให้มัน ลงติดดินนะครับ พอมอบเสร็จก็ ปล่อยน้ำออกครับผม นี่ครับ มื้อนี้ก็ วิธีการปล่อยน้ำออกครับ ว่า น้ำเบิด สิลงติดดินบ่ สองแปลงผมได้เอารถไถนาเดินตาม เหยียบลงครับแต่ว่าแปลงหนึ่งผมทดลองแบบ ว่า บ่เหยียบลงแต่ว่า ให้ติดดินเอาเอง ก็ปล่อยน้ำออก นี่นะครับ ทดลองเบิ่งหลายๆแบบครับว่า แบบไหนสิดีกว่ากัน ต่อไปจะ ได้ทำตามว่าแบบใดมันดี ครับผม ทดลองหลายๆแบบครับ หลังจากปลูกเสร็จ ฝนก็ตกมาใส่ในตอนกลางคืน ก็พอดีเลยครับ แปลงนี้ฝนตกมาใส่ ก็ลงโตพอดีนะครับผม นี่ครับแปลงนี้พอได้ เอารถไถนาเดินตาม เหยียบลงนะครับ แต่สองแปลง คือเอารถไถนาเหยียบลงให้ติดดิน นะครับ มื้อนี้ถ่ายตอนอากาศเย็นๆครับผม บรรยากาศดีๆ ครับอันนี้กับแปลงมันครับผม แปลงมันสำปะหลัง เทิบขึ้นไปก็เป็นป่าหญ้าครับ นี่เปียทายคืน สุปลิตนะครับ ถัดขึ้นไปอีกก็เป็นป่ามะขามเทศหวานครับผม มะขามเทศหวาน ก็เป็นมะพร้าวน้ำหอมนะครับ นี่ครับประมาณนี้ครับผม ครับมื้อนี้ก็ เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมื้อหน้าจะ ถ่ายไปให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ จะพาชมสวนไปเรื่อยๆนะครับ ว่าจะมีหยังปลูกต่อไปเรื่อยๆนะครับผม ครับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ